สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูพิมพ์เหมือนเช่นเคย สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยประสาทสัมผัสค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรามีอะไรบ้าง ประสาทสัมผัสของเรานะคะ เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นั่นเองค่ะ โดยผ่านทางตาของเรานะคะ ประสาทสัมผัสที่ 2 ก็คือการได้ยินเสียงสิ่งต่างๆค่ะ โดยใช้หูของเราในการรับรู้รับสัมผัสทางการได้ยินค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะ ก็คือการดมกลิ่นหรือการได้กลิ่นสิ่งต่างๆ ผ่านทางจมูกของเรานั่นเองค่ะ สัมผัสที่ 4 ก็คือการรับรู้รสชาติผ่านทางลิ้น ซึ่งเป็นอวัยวะของเราค่ะ และอย่างที่ 5 เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคืออะไร ใช่แล้ว ก็คือกายสัมผัสนั่นเองค่ะ หรือบางครั้งนะคะ เราก็ใช้มือในการหยิบจับสัมผัสสิ่งต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูพิมพ์มีเกมประสาทสัมผัสมาให้เด็กๆเล่นด้วยล่ะค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้ว ไปเล่นกันเลย เกมนี้มีชื่อว่า อะไรเอ่ย ไม่เข้าพวก ข้อ 1 นะคะ คุณครูพิมพ์มีอวัยวะก็คือตาของเราค่ะ ภาพตานะคะ ไม่เข้าพวกกับภาพใดเอ่ย ภาพแรก หนังสือนิทานค่ะ ภาพที่ 2 น้ำหอมค่ะ ภาพที่ 3 โทรทัศน์ค่ะ สิ่งใดภาพใดที่ไม่เข้าพวกกับอวัยวะที่รับสัมผัสทางการมองเห็นบ้างคะ คุณครูพิมพ์จะให้เด็กๆคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่ไม่เข้าพวกก็คือน้ำหอมนั่นเองค่ะ เพราะน้ำหอมเนี่ยเราจะได้รับรู้ทางการดมกลิ่นผ่านจมูกของเรานะคะ แต่ตาของเราเนี่ยเราใช้ในการมองเห็นอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ยังใช้ในการดูโทรทัศน์ด้วยค่ะ เด็กๆที่ตอบน้ำหอมถูกต้องนะคะ ข้อที่ 2 คุณครูพิมพ์มีอวัยวะรับสัมผัสทางการได้ยิน ซึ่งก็คือหูนั่นเองค่ะ ภาพใดไม่เข้าพวกกับหูบ้างคะ ภาพแรก เด็กฟังเพลงค่ะ ภาพที่ 2 ภาพวิวทิวทัศน์ค่ะ และภาพที่ 3 คนพูดคุยกันค่ะ คุณครูพิมพ์จะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ว่าภาพใดที่ไม่เข้าพวกกับหูค่ะ ภาพที่ไม่เข้าพวกกับหู ก็คือภาพวิวทิวทัศน์นั่นเองค่ะ เพราะวิวทิวทัศน์เราใช้ตาในการมองเห็นนะคะ แต่ว่าคนฟังเพลง แน่นอนเราต้องใช้หูในการฟังเพลงค่ะ แล้วก็คนคุยกัน ใช่แล้ว เราจะต้องได้ยินเสียงที่ผู้อื่นพูดกับเรานะคะ เราก็ใช้หูเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 3 นะคะ คุณครูพิมพ์มีภาพอวัยวะก็คือ จมูกที่ใช้ดมกลิ่นค่ะ ภาพใดไม่เข้าพวกกับจมูกที่ใช้ดมกลิ่นบ้างคะ ภาพแรก ดอกไม้ค่ะ ภาพที่ 2 คนที่ร้อนอยู่ค่ะ ภาพที่ 3 ขยะค่ะ คุณครูพิมพ์จะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ว่าภาพใดไม่เข้าพวกกับจมูกที่ใช้ดมกลิ่นค่ะ ใช่แล้ว ภาพที่ไม่เข้าพวก ก็คือ ภาพคนที่กำลังร้อนอยู่ค่ะ เพราะคนที่กำลังร้อนนั้น ได้รับสัมผัสความร้อนผ่านทางร่างกายหรือกายสัมผัสนั่นเองค่ะ แต่ว่าดอกไม้นะคะ เราได้กลิ่นดอกไม้หอมๆจากการดมกลิ่นค่ะ แล้วเราได้กลิ่นขยะเหม็นๆจากจมูกที่ใช้ดมกลิ่นเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ ข้อที่ 4 นะคะ คุณครูพิมพ์มีอวัยวะก็คือ ลิ้น ที่ใช้ในการรับรสชาติต่างๆ เอ๊ะ ภาพใดไม่เข้าพวกกับลิ้นบ้างคะเด็กๆ ภาพแรก ฟองน้ำค่ะ ภาพที่ 2 ไอศครีมค่ะ ภาพที่ 3 มะนาวค่ะ คุณครูพิมพ์จะให้เด็กๆคิดนะคะ ว่าภาพใดที่ไม่เข้าพวกกับลิ้นค่ะ ใช่แล้ว ภาพที่ไม่เข้าพวกกับลิ้นก็คือฟองน้ำนั่นเองค่ะ เพราะฟองน้ำนะคะ เราใช้ร่างกายใช้มือของเราในการจับฟองน้ำนะคะทำให้เรารู้ว่าฟองน้ำเนี่ยมีความนิ่มค่ะ แต่ว่า เราใช้ลิ้นนะคะ ในการลิ้มรสชาติความหวานจากไอศครีม แล้วก็รสชาติเปรี้ยวจากมะนาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ฟองน้ำไม่ใช่ของกินนะคะเด็กๆ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ครูพิมพ์มีรูปร่างกายนะคะ แล้วก็มือนะคะ ที่ใช้ในการรับสัมผัสทางกายค่ะ ภาพใดไม่เข้าพวกกับการรับสัมผัสทางกายบ้างคะเด็กๆ ภาพแรก ทุเรียนมีหนามค่ะ ภาพที่2 คนที่รู้สึกหนาวค่ะ และภาพที่ 3 กระดิ่งค่ะ คุณครูพิมพ์จะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ว่าภาพใดที่ไม่เข้าพวกค่ะเด็กๆ ใช่แล้ว ภาพที่ไม่เข้าพวกก็คือกระดิ่งนั่นเองค่ะ เพราะกระดิ่งนะคะทำให้เกิดเสียง ซึ่งเรารับรู้เสียงผ่านทางหูนะคะ แต่ว่าร่างกายของเรานะคะหรือมือนะคะ สามารถไปสัมผัสกับทุเรียน และรับรู้ว่ามันมีหนามแหลมคมได้ค่ะ แล้วก็ร่างกายของเรารับสัมผัสจากอากาศที่หนาวนะคะทำให้เรารู้สึกหนาวนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนทำถูกทั้ง 5 ข้อ คุณครูขอปรบมือให้เลย เก่งมากค่ะเด็กๆ ยังไงบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้เล่นเกมที่ครูพิมพ์เตรียมมาให้ สนุกหรือเปล่า มีเด็กบางคนแอบยิ้มครูพิมพ์รู้นะว่าสนุกอยู่ แล้วเด็กๆมาพบกับคุณครูพิมพ์ใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย